นี่ครับสัดส่วนทั้งคู่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้ากับหนึ่งร้อยแปดสิบสาม เจ็ดสิบ จะเข้าล่องแข้งของราศีสิงห์หรือเปล่าครับ
แม่ถ้าขวาออกได้แบบลื่นปืนลื่นปืนแล้วก็เตะเถิดเทิงแน่ครับ อย่าเป็นฝ่ายโจนาธานลาสันนะครับ เดินเข้าหา มาแล้วครับแข้งซ้ายโจนาธาน ขวายังห่างครับ เดินบุกเดินกดดันเลยครับโจนาธานลาสันครับแข้งซ้ายไปแล้ว ต้องชิงออกก่อนเลยครับ ยังติดบังครับแข้งขวา
โอ้ย เข่านี่ยกสูงมากครับลาสั้นครับโหถึงราวนมราศีสิงห์เลยครับ อ่ะหวดล่างไปก่อนครับราศีสิงห์
ก็โจมตีหลากทิศหลายทางเลยครับ เข้ามาแข้งขวา โอ้โหอย่าหลุดบ่อยครับซ้ายกับขวาโอ้โหเสียวแทนครับ
อืม ถือว่าดักจังหวะใช้ได้เลยครับลาสั้น วงในอะ ตีหน้าขาเบาๆครับทักทายหน่อยครับ โอ้ยหมัดบวกขวาเต็มๆครับราศีสิงห์ ลาสั้นครับจิ้มซ้าย หวดขวาคืนราศีสิงห์
เดินกดดันตลอดนะครับลาสัน
โอ้ย
จิ้มลำตัวโอ้โห ดังสนั่นเลยครับ
เสียงดังฟังชัดครับ โอ้หมัดแรกกับแข้งอ่ะ จิ้มลำตัวอีกทีครับราศีสิงห์ หมุนหมุน หวดซ้ายครับ
โอ้พยายามเดินจี้ติดนะครับโจนาธานลาสัน
หมัดยังคล่อมไปครับลาสั้นครับ อืมยังไม่ถึงอีกครับหมัดซ้าย
จะปักศอกยังไม่โดนครับราศีสิงห์
อืมยังหวดขวาได้ครับราศีสิงห์ โอ้ตีเข่าครับ แหมเสียบเข้าไปเต็มอกเลยครับลาสั้น
ใต้ไปฟรีๆเลย
โอ้ดัก อาศัยดักจังหวะครับราศีสิงห์
โอ้จะปักศอกยังไกลครับเจอแข้งซ้ายของลาสั้นอีก
อ่าแข้งแข้งขวากับหมัดซ้ายครับอ่ะ โอ้หลุดอีกแล้วราศีสิงห์ หลุดแล้วโดนตลอดโอ้เข่า โอ้ต้นยกนี้ทำได้ดีกว่าเลยครับลาซัน
กลับมาได้ไหมครับราศีสิงห์ โอ้โยนเข่ายังไม่โดน ดีดแข้งขวาไปครับถีบไว้
โอ้แกทำตัวเป็นมนุษย์ไม้ครับลาซันเดินเด้งกลับเข้ามาครับโดนก็เด้งกลับเข้ามาครับ โอ้วงในตีดีเลยครับชุดนี้
อ่ะต้องมาแบบต่อเนื่องครับ
โอ้ราศีสิงห์อย่ารับเยอะเกินไปครับ
โอ้จะเข้าไปก่อนครับไปลุ้นวงใน แล้วดูครับลาสั้นก็ไม่ให้ตีง่ายๆนะครับ เหลี่ยมนี้มีตีหน้าขาซะด้วย โอ้ยฟันศอกดีครับศอกซ้าย
โอ้ย
โอ้โหเตะขวาสูงต้องระวังนะครับ
โอ้แข้งขวาหน้าแกก็ดีได้ดีครับลาซัน โอ้รา ราศีสิงห์งานยากแล้วครับทีนี้ อ่ะหัวขวาคืนมาได้ครับ มีสะบัดศอก
บงโอ้โหศอกไม่โดน อ่ะไล่แขนครับวงในตีในเบาๆครับ จะพลิกมันไม่มีจังหวะครับ
โอ้จะ โอ้แข็งแรงครับลาสั้นขืนเอาไว้ได้ครับ โอ้ราศีสิงห์ยังไงครับ
โอ้โหหายใจแรงครับ
โอ้อาการไม่ดีครับ
โอ้แล้วลาซันนี่ก็เดินบี้ติดติดจริงๆครับไม่ยอมให้หายใจจริงๆครับฮุกขวาลำตัว ถีบซ้าย
โอ้
โอ้ถีบโดนบ่อยๆนี่มันจุกนะครับ
เป็นฝ่ายไล่ต้อนอยู่ครับลาสั้นราศีสิงห์หักศอกไม่ถึงอีก
โอ้ชิงเดินก่อนเลยครับลาซันเดินเข้าหาครับถีบนำ อ้าวลุ้นวงในครับราศีสิงห์จะไปไล่แขนจะแต่งตัว โอ้ลาลาซันนี่ก็ขยันตีจริงๆครับโดนไม่โดนนี่แค่ออกไว้ก่อนครับ โดนอีกเลยครับ
โอ้ อ่ะมีแข้งซ้ายบ้างครับราศีสิงห์ อ่ะหวดล่างครับลาสั้นราศีสิงห์ขึ้นบนครับ
โอ้ยเจอศอก
โอ้ย สวยครับ
ต้องหาจังหวะให้เยอะๆนะครับ
ต้องหา
โดยเฉพาะศอกนี่แหละครับ
ใช่ครับ ต้องเปลี่ยนเกมพลิกเกมไม่ได้ครับราศีสิงห์เอาหมัดแรกกับแข้ง กอดเอาไว้ก่อนครับ โอ้ลาสั้นนี่ไม่ใช่ยาวอย่างเดียวไม่เกะกะเลยครับ
ขยับโอ้โหซ้ายนี่ดีครับเสียงดังฟังชัดครับ รวบล่าไว้ครับทำอะไรไม่ได้ ได้มาหนึ่งแข้งจ่าๆครับจิ้มลำตัวแข้งซ้ายตาม
อ่าครับดีขึ้นครับราศีสิงห์
ต้องมาแบบต่อเนื่องครับเหมือนเมดเล่เลยครับ
ลาสั้นแกก็ยังไม่ท้อครับเสียบเข่า ทีบ โอ้วงในก็ตีไม่ได้ครับ ถีบยันเอาไว้ครับราศีสิงห์ โอ้ตัดลำตัวอีกแล้วครับลาสั้น โอ้รัดคล้องได้แกก็เด้งตีครับโอ้แต่แข้งซ้ายราศีสิงห์ดีครับ
ยังตีไม่ถนัดนะครับโจนาธานลาสัน
โอ้
โอ้โห
ยโอ
ไป้สิครับโอ้บอลมีอาการตั้งแต่ดอกแรกแล้วล่ะครับ
ย เรียบร้อยเลยครับโอ้เข่าเข้าไปเต็มเต็มเลยครับ แหลมเปี้ยวเลยครับ โอ้หล่อเลยครับโจนาธานลาสั้นครับ
โอ้เข่าแรกมีอาการเข่าสองเก็บงานเลยครับ
โอ้ฉวยโอกาสได้เก่งมากครับ จุกครับ
โอ้โหร้องโอกโอกโอกเลยครับ
นี่เป็นจังหวะหัวแข้งของราศีสิงห์ก่อนครับ แล้วดูดีๆนะครับ ตัดลำตัวไปก่อนครับเริ่มมีอาการตามด้วยเข่า โอ้โหเข่าแรกเข่าที่สองเนี่ยครับ
โอ้ก็โดนสะสมลำตัวมาเยอะเลยครับทั้งหมัดทั้งเข่าเลยครับ
โอ้เข่าซ้ายเนี่ยครับเข่าที่สองโอ้โหเต็มเต็มครับ ซี่โครงอ่อนเนี่ยครับด้านขวาครับ
โอ้โหเต็มเต็มครับ อัดเข้าไป
โอ้ จุก